พูดถึงความจนคงไม่มีใครอยากเฉียดกรายเข้าไปใกล้ ที่หนีมากิฟฟารีนก็เพราะไม่อยากจนนั่นแหละครับ แต่จะทำอย่างไรล่ะ จึงจะหลีกความจนไปได้อย่างถาวร ได้มาก็ต้องใช้ออกไป อดเท่าไหร่ก็ยังไม่มีออม ติดลบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฟังแล้วก็เหนื่อย เราจะหลีกความจนอย่างไร ไปฟังกูรูของเราครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Clinic ธุรกิจวันนี้มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการหลีกหนีความจนมาฝากท่านผู้ชมครับแหมฟังแล้วมันก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะฮะคำว่าความจนเนี่ยไม่มีใครอยากจะได้ยินและไม่มีใครอยากจะเอามาเป็นสมบัติติดตัวนะครับเพราะฟังดูแล้วมันก็เป็นคำพูดที่ถ้าเลี่ยงได้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเองครับแต่ผมมีหกวิธีในการหลีกหนีความจนมาฝากท่านผู้ชมทำไมเราต้องมีวิธีการหลีกหนีความจนด้วยคนเนี่ยมีหลายแบบนะท่านผู้ชม บางคนเนี่ย ยังไม่จนหรอกแต่ใช้ชีวิตแบบนี้เขาบอกอนาคตอาจจะจน บางคนเนี่ยยังไม่รวยหรอกแต่ใช้ชีวิตแบบนี้อนาคตเนี่ยอาจจะรวย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าถ้ายังไม่จน ใช้ชีวิตแบบคนจนอนาคตจะรวย แต่ถ้ายังไม่รวยนะแล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตและใช้ชีวิตเลียนแบบคนรวยทั้งๆที่ยังไม่รวยเนี่ยอนาคตอาจจะจนท่านผู้ชมอย่าสับสนนะฮะ ยังไม่จนใช้ชีวิตแบบจนอนาคตอาจจะรวย แต่ยังไม่รวยถ้าใช้ชีวิตแบบรวยอนาคตอาจจะจนได้แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่บทสรุปก็มีคนเคยนำเสนอว่าจะทำยังไงให้คนปกติธรรมดาเนี่ยพยายามวิ่งหนีความจนให้ได้ไกลที่สุดให้ความจนเนี่ยมันไล่ตามเราไม่ทันดังนั้นนั่นก็คือการรู้จักที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารการเงินนั่นเองการบริหารการเงินที่ว่านี้เป็นหกวิธีในการหลีกหนีความจนนะครับ เอาล่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าถ้าเราลองทำดูเนี่ยเราจะค้นพบว่ามีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อเลยว่ารวมๆกันแล้วเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยโอ้โหหลายพันทีเดียวนะครับแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่เราใช้จ่ายแล้วมันเพลินไปโดยที่เราไม่รู้ตัวผมเคยพูดกับเพื่อนเล่นๆว่าให้ลองจดนะค่าบุหรี่ที่เขาสูบดูซิ ว่าเดือนนึงเนี่ยสูบบุหรี่ไปทั้งหมดเนี่ยกี่ซองนะลองจดค่าเหล้าจดค่าเบียร์ที่เขาดื่มดูซิว่าเดือนนึงเนี่ยหมดค่าเหล้าค่าเบียร์ไปเท่าไหร่ผมไม่ได้ห้ามนะฮะใครจะสูบก็สูบใครจะดื่มก็ดื่มแต่เมื่อจดไปแล้วเนี่ยลองดูตัวเลข ถ้าตัวเลขเนี่ยมันอยู่สักประมาณสักเดือนหนึ่งพันกว่าบาท สมมุตินะฮะ สองพัน กว่าบาท ผมก็ถามเขาต่อว่าตัวเลขตรงนี้มันจ่ายค่าค่าไฟได้นะ ตัวเลขตัวนี้เอาไปจ่ายค่าโทรศัพท์ได้ ถ้าเขาลดตัวเลขตรงนี้ลงได้ ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นตรงนี้ลงได้เนี่ย เขาจะประหยัดมากขึ้น ถ้าเขาไม่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย เขาก็ไม่รู้นะ บางคนก็บอกว่าให้ลองบวกค่า เขาพูดกันเล่นๆนะ ลอง ลองดูซิว่าเราซื้อของที่มันไม่จำเป็นเนี่ย ประเภทขนมที่มันไม่จำเป็น หรือของฟุ่มเฟือยต่างๆ เดือนหนึ่งเป็นอย่างไร พอทำบัญชีรายรับรายจ่ายออกมาปั๊บ เวลาเราจะใช้เงินแต่ละครั้งเนี่ย มันจะเริ่มสบายใจมากขึ้น ว่าเราวางแผนการเงินไว้เป็นอย่างดีนะครับ บางคนพอทำบัญชีรายรับรายจ่ายเสร็จเนี่ย เขาถึงขั้นพกเงินใส่กระเป๋าเป็นวันเลยฮะ บางคนเนี่ยพกใส่กระเป๋าวันละห้าร้อยบาท มีข้อแม้ว่าต้องไม่หมดด้วยนะ มีสิทธิ์ใช้วันละห้าร้อยก็จริง แต่เขาต้องดูด้วยว่าเขาต้องใช้ไม่เกิน อันนี้ในกรณีที่คนสามารถใช้ได้ถึงวันละห้าร้อย แต่บางคนใช้วันละสามร้อย มีแค่เอาไว้กินเท่านั้นอ่ะ ที่เหลือเขาถูกแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนและ อันนี้จะเอาไว้เป็นค่าเดินทาง อันนี้จะเอาไว้เป็นค่า เอ่อ ค่าใช้จ่ายประจำเดือนของ ของบ้านตัวเอง และลักษณะแบบนี้ฮะ ถ้าเราไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เราจะมองไม่เห็นนะ นี่ลองทำดู อันดับที่สอง วิธีการประหยัดก็คือการลดค่าใช้จ่าย ถ้าเรายังไม่สามารถหารายได้มาเพิ่มนะฮะ วิธีการมันง่ายนิดเดียว ท่านต้องเลือกสองฝั่ง ฝั่งที่หนึ่งคือการเพิ่มรายรับ ฝั่งที่สองคือการลดรายจ่าย เขาบอกถ้าเรายังเพิ่มเงินให้ตัวเองในแต่ละเดือนไม่ได้ แต่เราอยากวิ่งหนีความจนเนี่ย เราต้องมาดูว่าเราจะตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอะไรเนี่ยออกไปได้บ้างนะ นี่คือการลดค่าใช้จ่าย โดยการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป แต่ถ้าเรามีรายได้เพิ่มเข้ามา บางคนเนี่ยมาทำ Giffarine เหตุผลเดียวเลย ต้องการเอารายได้จาก Giffarine ไปผ่อนรถ เขาบอกเลยบอกว่าลำพังรายได้จากเงินเดือนประจำเขาเนี่ยถ้าเขาไปผ่อนรถอีกเนี่ยมันตึงเกินไป มันรู้สึกว่ามันค่าใช้จ่ายมันมันมันกระเบียดกระเสียน มันไม่มีความสุข เขาก็บอกมาทำ Giffarine เนี่ยวัตถุประสงค์เดียว กะเอารายได้จาก Giffarine เนี่ยไปไว้ผ่อนรถ นี่ก็คือหลักการว่าถ้าท่านจะเพิ่มค่าใช้จ่าย ท่านต้องเรียนรู้ที่จะเพิ่มรายรับด้วย บางคนทำ Giffarine เพื่อต้องการเงินไปผ่อนรถ บางคนต้องการทำ Giffarine เพื่อต้องการเงินไปผ่อนบ้าน บางคนต้องการทำ Giffarine เพื่อต้องการเอาเงินไปเป็นค่าเทอมลูก สิ่งเหล่านี้ครับคือการเพิ่มรายรับ โดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียดเบียนเงินเดือนประจำ เบียดเบียนรายได้ประจำ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะฮะในการที่จะช่วยให้เราวิ่งหนีความจนไปได้ นั่นก็คือถ้าเมื่อไหร่คิดจะสร้างหนี้ ต้องมั่นใจว่าเรามีกำลังที่จะจ่าย เมื่อไหร่คิดที่จะมีค่าใช้จ่าย ต้องเรียนรู้วิธีที่จะเพิ่มรายรับด้วยนะครับ วิธีที่สามนะคือการขยันทำงานสร้างรายได้เพิ่ม หลายคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้ยินมานาน แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคนทำงานหลายๆคนเขาก็มีวิธี เช่นบางคนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็ไปตลาดนัดเช่าที่ทำน้ำพริกไปขายบ้างทำกับข้าวไปขายบ้างเพราะเขาต้องการเอารายได้ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาเพิ่มรายรับให้กับตัวเองแต่สำหรับ Giffarine เนี่ยเรามีคนทำข้อนี้เยอะคือทำเพื่อเป็นรายได้เสริมเพิ่มเติมให้กับครอบครัวนี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ถูก approve แล้วนะครับว่าในโลกวันนี้ ในคนหนึ่งคนเนี่ย คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีอาชีพเดียว คนเป็นครูสอนเสร็จบางทีเสาร์อาทิตย์ก็สอนพิเศษนี่ก็เป็นรายได้เพิ่มนะฮะของคนเป็นครูคนเป็นนักร้องนะเขาก็ไม่ได้ร้องเพลงอยู่ที่เดียวนะเขาก็อาจบางคนอาจจะสอนร้องเพลงด้วยบางคนอาจจะรับร้องเพลงตามงานอีเวนต์ต่างๆหรือบางคนก็อาจจะวิ่งรอกร้องเพลงหลายๆที่ในคืนเดียวทั้งหมดเนี่ยครับคือการขยันฮะความขยันเนี่ยจะทำมาให้เราสามารถสร้างรายได้เพิ่มได้นี่คืออีกหนึ่งในหกนะฮะในการหลีกหนีความจน ข้อต่อไป คือการรู้จักการออมฮะ saving แล้วก็การลงทุนนะการออมหรือการลงทุนเนี่ยเรื่องเรามาคุยเรื่องการออมก่อนหลายคนบอกว่าการออมคืออะไรการออมก็คือการแบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้โดยไม่ใช้จะใช้ก็ต่อเมื่อฉุกเฉินหรือจำเป็นเท่านั้น คนรวยหรือคนที่วิ่งหนีความจนได้สำเร็จเนี่ย เขาจะเก็บเงินก่อน เขาตั้งใจไว้แล้วว่าเขาจะเก็บเงินกี่บาทเหลือเท่าไหร่เนี่ยแล้วเขาก็ค่อยใช้ ยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นคนที่มีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ถ้าคุณตั้งใจจะเก็บ หนึ่งพัน บาท แปลว่าคุณก็ต้องรู้ว่าคุณจะใช้ได้ เก้าพัน บาทนะเก็บ หนึ่งพัน เอาไว้เลยและตอนเหลือ เก้าพัน เราก็เอา เก้าพัน บาทเนี่ยมาใช้หลักการนี้ก็คือออมก่อนเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยใช้แต่สาเหตุที่คนเก็บเงินไม่ได้อาจจะเป็นไปได้ว่าใช้ก่อนเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยเก็บอันนี้มันก็สลับที่กันนะฮะเพราะฉะนั้นเก็บก่อนเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยใช้นะจะทำให้เราวิ่งหนีความจนได้ส่วนเรื่องของการลงทุน อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษานิดนึงเมื่อเรามีมีเงินจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าจะทำยังไงให้เงินเนี่ยมันงอกเงยบางคนก็คิดง่ายที่สุดก็คือว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งระหว่างฝากออมทรัพย์เราลองเปลี่ยนไปฝากประจำดีไหมเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองนะครับข้อต่อมาก็คือการขยันหาความรู้เพิ่มลองดูซิว่าทิศทางเศรษฐกิจทิศทางทางพฤติกรรมผู้บริโภคเทรนด์ในการซื้อของของคนเนี่ยมันเป็นแบบไหนถ้าเรามีความรู้ปั๊บไม่แน่เราอาจจะมองเห็นช่องทางหรือมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจก็ได้นะครับ ข้อต่อมาก็คือเราต้องเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดีแล้วก็เป็นมิตรกับผู้คน หลายคนบอกว่าไอ้ข้อนี้มันทำให้เราหนีความจนไปได้ยังไงมีมิตรเยอะมีอัธยาศัยดีจะได้เอาไว้คอยยืมตังค์เขาหรือเปล่าจริงไม่ใช่นะฮะเขาบอกว่าการที่เราเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นมิตรที่ดีกับผู้คนเนี่ยจะทำให้เรามี connection Connection หรือเอ่อสายสัมพันธ์เนี่ยครับจะทำให้อาจจะมีคนมอบโอกาสดีๆให้เรา มีคนแนะนำลู่ทางดีๆในการทำมาหากินให้เรา การที่เรามีพรรคพวกมีเพื่อน จะทำให้เวลาเราจะทำกิจการทำงานอะไรเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนที่เพื่อนน้อยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น หก วิธีในการที่มาแนะนำให้ท่านฟังว่าเราจะสามารถหลีกหนีความจนได้อย่างไรแล้วลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้ว ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ